เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี หรือ สบยช กรมการแพทย์ จัดโครงการ Work Life Balance สร้างสมดุลความสุขในการทำงานกับการบริหารคุณภาพชีวิต ภายใต้กิจกรรม ความสุขสร้างได้ Moral Happy by พี เอ็ม ไน แด การสร้างสมดุลความสุขในการทำงานตามนโยบาย Happy DMS อาชีพเสริมเพิ่มรายได้ โดยมีนายแพทย์สรายุทธ บุญชัยพานิชวัฒนา ผู้อำนวยการ สบยช เป็นประธานเปิดโครงการ นางธมนวรรณ วิไลรัตน์ รองผู้อำนวยการด้านอำนวยการเป็นผู้กล่าวรายงาน กิจกรรมความสุขสร้างได้ Moral Happy by พี เอ็ม ไน แด การสร้างสมดุลความสุขในการทำงานตามนโยบาย Happy DMS อาชีพเสริมเพิ่มรายได้ มุ่งเน้นให้บุคลากรได้เรียนรู้ และสร้างความเข้าใจเรื่องอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ เพื่อวางแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี ทั้งการทำงานและการดำเนินชีวิต ส่งเสริม ให้บุคลากร ตระหนักถึงคุณค่าแห่งคุณธรรม ให้มีคุณภาพชีวิตในการทำงานที่ดี ควบคู่กับการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับบุคลากร สบยช มีความรักและผูกพันกับองค์กร นำมาปรับใช้ในการปฏิบัติงาน ตลอดจนการดำเนินชีวิตประจำวัน สร้างขวัญและกำลังใจ ปรับเปลี่ยนแนวคิด มุมมองในการทำงาน เกิดเป็น Work Life Balance ภายในงานมีการพัฒนาทักษะอาชีพ โดยบริษัท Be Minecraft and Art จำกัด เป็นวิทยากรฝึกอาชีพ ประกอบด้วย การทำยาดมสมุนไพร ทำพิมพ์เสนน้ำ ทำลูกประคบสมุนไพร และดอกไม้ประดิษฐ์จากลวดกำมะหยี่ นอกจากนี้ยังมีการประกวดโปสเตอร์ กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม สื่อสร้างสรรค์ที่สะท้อนถึงคุณธรรม ห้า ประการที่องค์กรมุ่งมั่นปฏิบัติ ได้แก่ ความพอเพียงวินัยสุจริต จิตอาสา และกตัญญู ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นหัวใจสำคัญของการสร้างองค์กรคุณธรรม และการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของบุคลากรทุกคน ณ ห้องประชุม เก้า และห้องประชุมพลเรือตรี นายแพทย์วิทูร แสงสิงแก้ว ชั้น ห้า อาคารอำนวยการ